สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอมาแล้วและเครือข่ายมาแล้วของเรานะคะ วันนี้เรามาตามกันต่อค่ะ ทัวร์ยังกระหน่ำลงตาชาญไม่เลิกนะคะ ลองมาฟังบางช่วงบางตอนของคลิปนี้ที่บ่าวอุดรจัดให้นะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
คุณจะรักตาได้ไหมตาจะรักคุณได้ไหม ทำไมไม่ปองดองกันสักที บางครั้งตาก็มีอารมณ์โมโหนะ ใช่โกรธคือโง่โมโหคือบ้า แต่ไปฟังแล้ว ทำไมไม่หยุด บอกให้ตาหยุดคนเดียวตาหยุดคนเดียวตาหยุดเถอะหยุดเถอะ ใครก็บอกให้ตาหยุด แล้วครอบครัวนี่เป็นครอบครัวใครครับตาขอถามหน่อยครับ ลุงพลเป็นใครครับลูกเขยตานะครับ คุณบอกว่าคุณรักลุงพล รักป้าแตน ป้าแตนเป็นใครครับ ตาขอถามหน่อยนะครับ ทุกวันก็ออกมาด่าทุกวันก็ออกมาว่า บางครั้งตาก็ไม่พอใจนะครับตาก็อดทนมานะครับ <coughs> ขอเบอร์ตามาได้เลยเบอร์ตาตาจะให้เลยนะครับโทรมาด่ากันเลยมะโทร
นะครับบ่าวอุดรก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ของบ่าวอุดรที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม แล้วก็นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเครือข่ายมาแล้วมาแล้วให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมได้ไปดูตาชาญไลฟ์สด ฟาดไม่ยั้งนะครับผมด่า FC ด่ายูทูบเบอร์ ทุกช่องทั้งช่องของผู้หญิงช่องของผู้ชายที่ไปด่าตา แล้วยังบอกว่า FC ยูทูบเบอร์ ไปทำให้ครอบครัวของคุณตาเนี่ยครับ ไม่ปองดองกัน ด้วยความเคารพครับผมตาชาญ ผมอายุยังน้อย ตาแก่แล้วล่ะครับจะเข้าโรงอยู่แล้วนะครับ บ่าวอุดรคนนี้น่ะ ขอสอนตาหน่อยครับ มันไม่เกี่ยวกับยูทูบเบอร์มันไม่เกี่ยวกับ FC นะครับคุณตา สิ่งที่คุณตาจะทำได้ให้ครอบครัวของคุณตาน่ะปองดองกัน มันขึ้นอยู่กับคุณตาคนเดียว ขึ้นอยู่กับยายไม่สมควรอย่างเดียว สองคนนี้ครับ เอาสิครับตา อยากจะให้ครอบครัวปองดองกันกลับมารักกัน อย่าลืมนะครับตาเป็นพ่อ รู้จักคำว่าพ่อไหมตา อย่าทำนิสัยเหมือนหมักแต่แต้ ตาแก่แล้ว เรียกเข้ามาสิครับ ลูกทั้งหมดมีกี่คน มานั่งล้อมวงกันเนี่ยครับตาทำได้ไหม ทำลงคลิปให้บ่าวอุดรเห็นบ่าวอุดรจะได้แชร์ไปให้ FC ทุกคนดู ตาทำได้ไหมครับ ทำสิ มาบอกว่าอย่าด่ากัน มันก็จบ จบ รู้จักคำว่าจบไหมตา อย่างโง่ ตาก็ แหลไปวันๆแบบนี้เหรอครับ บอกยังมีหน้ามาบอกว่า จะ คลิปหน้าจะหนักกว่านี้จะฟาดหนักกว่านี้เอาสิครับ คลิปหน้าผมก็จะหนักกว่านี้เหมือนกันถ้าตาไม่ทำ ตาเป็นพ่อนะครับรู้จักคำว่าพ่อไหมครับ ฟังดีๆครับผมด้วยความเคารพ เห็นตาบอกว่า ยังไงก็กลับไปกกอกไปนั่นไปนี่จะมองหน้ากันติดเหรอ ติดครับ คุยกันได้นะครับตา แต่ว่าที่ผมพูดมานี้ถูกไหมครับ FC ถ้าถูกกดหนึ่งนะครับ ผมบอกตรงๆ เรื่องคดีมันอยู่บนชั้นศาลแล้วครับ ตาบอกว่า ยังมันมีหน้ามาอ้างอีก ใคร จะไปเป็นพยานให้ลุงพล ใช่ครับก็ตานั่นแหละครับ FC ทุกคนยูทูบเบอร์ทุกคนเขาไม่ได้เกี่ยว เขาแค่ทำข่าว ตาอย่าเอาแค่ คำว่า ไปเป็นพยานให้ลุงพลมาแอบอ้างทำคลิปตลอด ตาเคยพูดมาทุกคำ พูดมาตลอด เกือบจะ2 ปี ครอบครัวรู้ดีหมด แต่ไม่พูดเก็บไว้หาสแตกอีหยัง พูดสิครับ แล้วตาก็ขึ้นไลฟ์สดมาฟาดยูทูบเบอร์เนี่ยมันไม่ถูกนะครับ ตายิ่งจะถูกคนด่าเยอะกว่านี้อีกเชื่อผม ทางที่ดีตาออกมาขอโทษ แล้วก็ตาก็เรียกลูก ไอ้พวกชั่วๆทั้งหลายนั่นน่ะ มานั่งล้อมวงจับมือกันคุยกันดีๆ บอกว่าหยุด แต่เต้ก็หยุด อีปากดำก็หยุด นะครับเป็นแบบนี้ นั่นคือจบ เข้าใจไหมครับตา จบแน่นอน เดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปมาให้คลิปเสียงตาชาญมาให้นะครับฟังแป๊บหนึ่งนะครับผมพี่ FC ทุกคน ฟังผมไว้นะครับตา ถ้าตาไม่จบถ้าตาจะไลฟ์สดฟาดต่อนะครับ ตาจะโดนหนักกว่านี้ตารู้จักขี้ไหมครับ เหลียงเอ้อเฮ้อนั่นนะ ตาจะเป็นแบบนั้นผมบอกตรงๆเชื่อผม ด้วยความหวังดีนะเนี่ยครับผมขึ้นมาทำคลิปนี้นะ เอาละครับ ฟาดนิดหน่อย แต่ถ้าตามาฟาดอีกรอบหน้า ผมเอาหนักกว่านี้ ทำให้ผมเห็น นะครับ ผมอายุยังน้อย ตาแก่จะเข้าโรงอยู่แล้วครับ ตาเป็นพ่อคนตาต้องทำตาต้องเข้มแข็ง ได้ยินข่าวว่าเป็นนักเลงเก่า ทำไมล่ะตอนนี้ นิสัยนักเลงไปหมดไปไหนหมดแล้วครับ ผมถามแค่นี้แหละ เรียกเข้ามาทีลูก เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวอุดรก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมไปฟังตาชาญพูดนิดๆหน่อยๆครับผมอย่าลืมนะครับตาผมสัญญาแล้วนะสัญญาแล้วนะ โดนแน่นะถ้าฟาดอีก เอาละครับขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ว่าให้ตาทำไม ถ้าแน่เอาเบอร์ตาไปเลย ตาจะให้เบอร์ไปเลยโทรมาคุยกับตาได้เลย ตาก็มีหัวใจนะครับ ตาก็มีหัวใจนะครับ คุณบอกว่าคุณรักลุงป้า บอกให้ตาหยุดพูดตาหยุดกระทำ แล้วคุณที่บอกว่ารักลุงป้าน่ะคุณมาอยู่บ้านลุงป้าหรือเปล่า คุณเป็นทุกข์อะไร คุณถึงมาด่าตา
สำหรับคลิปนี้ลากันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ